วิปัสสนาจริงๆที่มาจากพระไตรปิฎกมันเป็นยังไง เจาะจงไปที่วิปัสสนาจากพระไตรปิฎกครับผมมีสองประเด็นหลัก วิปัสสนากรรมฐานและ การวิปัสสนากรรมฐาน ตอนที่หนึ่งครับเอาเรื่องราววิปัสสนากรรมฐานตามแนวพระไตรปิฎกกรรมฐานคำว่ากรรมฐานนี่มีอยู่ความหมายคือ ที่ตั้งแห่งการทำงานของจิตสิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์ในการเจริญภาวนาอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึก อบรมจิตหรืออุบายกลวิธีเหนี่ยวนำจิต สงบ ครับไม่เที่ยวเตลิดไปให้เลื่อนลอยฟุ้งซ่านอย่างไร้จุดหมายมีสองลักษณะคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวนาถ้าจะเรียกภาวนาก็ไม่ผิดแต่ว่าต้องเข้าใจ พื้นฐานก่อนว่ากรรมฐานไปทำกรรมฐานไปทำวิภาวนาอะไรเนี่ยก็คือความหมายเดียวกันอันเดียวกันนะฮะ ลึกลงไปถ้าบอกกรรมฐานเนี่ยก็จะจริงๆก็คือมีสองอย่างนั่นแหละนะมาออกมาเป็นภาวนา ภาวนาคือการเจริญทำให้เกิดให้มีขึ้นการฝึกอบรมจิตใจเน้นไปที่จิตใจนะครับจิตใจมีอยู่สองอย่างคือสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาจุดแตกต่างมันคือ สมถะภาวนาเน้นให้เกิดความสงบ วิปัสสนาภาวนาเน้นให้เกิดความรู้แจ้ง อันนี้เป็นกิจของวิปัสสนากลุ่ม วิปัสสนาไปพิจารณาอะไรครับพิจารณาใน 4-5 ประเด็นนี้ถ้าไปทำอย่างอื่นไม่ใช่วิปัสสนานะไป พิจารณาอสุภะไปโน่นไปนี่ที่เป็นอารมณ์ของสมถะไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาต้องทำนี้ทำอยู่ใน5ประเด็นนี้นะครับ อันนี้คือจุดต่างระหว่างสมถะกับวิปัสสนาคือตรงนี้นะสิ่งที่มันจะได้หลังจากที่ทำวิปัสสนา ญาณความอยากรู้ นะหมายถึงญาณที่เกิดขึ้นแก่ผู้เจริญวิปัสสนาตามลำดับนะครับมี16ที่เรารู้กันว่าโสรสญาณนั่นเองนะครับอันนี้เป็นผลวิปัสสนาซึ่งต่างจากสมถะ อันนี้โสรสญาณก่อนนะครับ โอเคความสำคัญของวิปัสสนาครับ กรรมฐานเป็นที่ตั้งแห่งการ กระทำทางใจเป็นกุศลขึ้นภาวนาส่วนวิปัสสนาขอเน้นมาตรงนี้เน้นเจริญปัญญาเพื่อให้เกิดการละกิเลสเป็นไปตามลำดับขั้นจนถึงพระอรหัตผล การเจริญวิปัสสนาเพราะเป็นหนทางดับกิเลสอันเป็นสาเหตุของทุกข์ในวัฏฏะ ความสำคัญของวิปัสสนาคือตรงนี้ สมถะนี้ทำอะไรครับเน้นจิตใจสงบจุดมุ่งหมายสุดท้ายคือ สูงสุดก็คืออรูปภพเสร็จแล้วมันก็ยังมาเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่ดับยังไม่ดับยังเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง แต่วิปัสสนานี้เพื่อตัวนี้ดับกิเลส ที่สุดทุกที่สุดและใครบรรลุพระอรหันต์ ก็คือจะต้องจบวิปัสสนาไปในตัว อันนี้คือ สิ่งที่ทำให้วิปัสสนาทำให้ศาสนาทำให้พุทธศาสนาต่างจากศาสนาอื่นคือวิปัสสนา ศาสนาอื่นถ้าเป็นกลุ่มเทวนิยมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อย่างมากเขาก็ เป็นการภาวนาจะทำให้จิตสงบ แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้า ไปอยู่กับพระเจ้าก็คือโลกโลกเนี่ยถ้าจะเทียบของเราก็คืออาจจะเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอะไรก็ได้ ซึ่งมันยังไม่ใช่ที่สุด ทีนี้มาศาสนาเทวนิยมศาสนาเทวนิยมเนี่ยมีอยู่สองที่ชัดๆนะ คือเชนกับพุทธ แต่เชนนี่ต้องให้ ท่านที่เรียนศาสนาได้ส่งมาวิเคราะห์ว่าเขามีวิปัสสนาหรือไม่ แต่ของเรานี่ชัดเจนครับ มีวิปัสสนา อันนี้เอาหลักของการ เรียกว่าอะไรนะทานศีลภาวนามาจากทานเนี่ย ทุกศาสนามีระดับทานมีเหมือนกัน ระดับศีลทุกศาสนาก็มี ศาสนาอื่นอาจจะเป็นศีลโน่นศีลนี่ก็คือศีลคือศีลนะ ส่วนสมถะเนี่ย คริสต์อิสลามผมก็คิดว่าเขามีนะเห็นเขามีไปนั่งไปอะไรต่ออะไรแต่ว่าสุดท้ายมันก็เรื่องของทำให้จิตสงบ นั่งนึกประมาณสมถะเรา นี่คือจุดแตกต่างที่ทำให้ศาสนาพุทธต่างจากศาสนาอื่นคือข้อสรุปตรงนี้เพราะฉะนั้นในคนที่มาเรียนมหาจุฬาเนี่ยผมว่า ควรจะต้องรู้ตรงนี้ตอบให้มันชัดศาสนาพุทธคืออะไรและต่างจากศาสนาอื่นอย่างไรคือตรงนี้ ทานศีลภาวนาภาวนามาสมถะมีเหมือนกัน แต่ต่างคืออะไร ครับสรุปกรรมฐาน นี่ครับคือสรุปผมถ้าปฏิบัติกรรมฐาน สมถะถ้าสายสมถะจริงๆเนี่ย สูงสุดคืออรูปภพ อาราธนาบทอุทกดาบทสองอาจารย์ ของพระพุทธเจ้าตายก่อนเสียใจที่ไม่ทันพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านไปเกิดในรูปภพเสร็จแล้วมันนานมากกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์มามีโอกาสปฏิบัติอีกเนี่ยมันนานมาก ไม่รู้เมื่อไหร่กี่อสงไขย แต่ว่าพระเจ้าเกิดช้าไปท่านเสียใจเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในอินเดียเนี่ยในศาสนาของอินเดียเวลาเราไปพอดีเราเรียนรู้มาในพุทธประวัติหรือว่าท่านอาจารย์ศิลป์อาจารย์อินถาไปอยู่ที่ อินเดียหลายๆปีเห็นพวกนี้อยู่แล้วเห็นมันชัดเจนมาก สรุปสุดท้ายคือมาตรงนี้ อันนี้ผมเทียบจาก เรื่องไตรภูมินะไตรภูมิพอดีผมเรียนอภิธรรมมาบ้างนะอภิธรรมมาก็ค่อนข้างจะชัดในประเด็นตรงนี้ผมได้จุลเอก ส่วนวิปัสสนานี่ครับ มันเจาะไปตรงนี้สุดท้ายคือมรรคผลนิพพานแล้วก็ไม่กลับมาเกิดอีกอันนี้จะกลับมาเกิดอยู่ อันนี้จุดแยกมันอยู่ตรงนี้ระหว่างสมถะกับวิปัสสนา ครับทีนี้หลักการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็ขอสรุปเป็นสั้นๆก็แล้วกัน ตามหลักสติปัฏฐานเราก็รู้อยู่แล้วนะครับสติปัฏฐานเป็นสูตรใหญ่เลยเป็นสูตรที่ครอบคลุมทั้งหมด สูตรอื่นนั้นเป็นสูตรย่อยๆเป็นสูตรรองๆนะครับ อันนี้สิ่งที่พระเจ้าพูดกับสติปัฏฐานว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนทางนี้เป็นหนทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เพื่อล่วงความโศกและปริเทวะเพื่อความดับสูญแห่งทุกข์โทมนัสเพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหนทางนั้นก็คือสติปัฏฐานสี่อันนี้พระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนเลยนะ ว่าสติปัฏฐานนี่แหละเป็นทางเอกแล้วก็เป็นเครื่องมือของวิปัสสนาศาสนาอื่นไม่มีที่อื่นไม่มีแล้วก็พุทธพจน์รองรับนะครับมาจากทีฆนิกายมหาวรรคนะครับ อันนี้ก็คงพอจะรู้กันอยู่นะครับก็เพื่อให้กระชับขึ้นก็คือมีอยู่สี่ส่วนใช่ไหมกายเวทนาจิตธรรม อริยบททั้งหลายออกจากกายก็เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานการเดินการย่างการอะไรตัวนี้ อันนี้ต่อนะก็มีหลายๆเรื่องนะครับมีอยู่ประมาณ 5-6 เรื่องที่เกี่ยวกับกาย เวทนานุปัสสนาเป็นกำหนดเกี่ยวกับความรู้สึก ความเวทนาทั้งหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากกายกายที่เป็นรูป ไปเวทนาเป็นเรียกว่าเป็นเจตสิกอย่างหนึ่งอันนี้คือข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับ นอกจากเจตสิกแล้วมันมีจิตที่เป็นพื้นฐานของจิตอีกทีหนึ่งของเจตสิกอีกทีหนึ่งจิตกับเจตสิกคนละอย่างนะเจตสิกนี่เป็นความรู้สึก เป็นสิ่งที่อาศัยจิตเกิด แต่ทีนี้จิตเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ลึกเลยนะฮะตัวที่อยู่ลึกเลย ตัวหลักสำคัญมันคืออะไรครับ ราคะโทสะโมหะที่เป็นพื้นฐานของ ที่ฝังอยู่ในจิตของเราทั้งหลายเนี่ยก็คือตัวนี้ตัวที่จะแก้ได้คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้จิตเข้าไปรู้ตามรู้อาการของจิตนะครับ ตัวสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่พิจารณาครับพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วก็สภาพของสรรพสัตว์ของโลกก็มีนิวรณ์5ขันธ์5อายตนะ12โพชฌงค์7อริยสัจ4นะครับว่าเกิดขึ้นอย่างไรเป็นอย่างไรเจริญได้สมบูรณ์หรือยังนะครับอะไรของเรานี้นะครับคือพิจารณาในสิ่งเหล่านี้คำว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้พิจารณาสิ่งเหล่านี้นะครับ อานิสงส์ครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ อย่างน้อยอย่างนั้นตลอด7 ปีหรือ6 ปีหรือ5 ปีหรือ4 ปีหรือ3 ปีหรือ2 ปีหรือ1 ปีผู้นั้นพึงหวังผล2อย่างนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งคืออรหัตผลในปัจจุบันหรือว่า ยังเหลืออยู่ก็เป็นพระอนาคามีนะครับคือหลักการวิปัสสนามีอานิสงส์อย่างนี้ แต่ต้องทำต่อเนื่องนะถ้าผู้ใดเจริญได้ตลอด7 เดือนอันนี้เป็นปีนะถ้ากิเลสหนาก็เป็นปีถ้ากิเลสบางหน่อยก็อาจจะเป็นระยะเดือนแต่ต้องต่อเนื่องนะครับผู้นั้นก็หวังผล2อย่างเช่นเดียวกันอันนี้คืออานิสงส์ของวิปัสสนามีชัดเจนเลยนะครับในพระไตรปิฎก จากพระสูตรอื่นๆครับก็ถือว่าเป็นอนุโลมตาม สติปัฏฐานนะครับก็มีอยู่ในสามี สาวัตถีนิทานนะครับ อันนี้ก็พูดถึงกายเวทนาจิตธรรม แต่ก็โดยอนุโลมโดยรวมแล้วก็คือยังอยู่ในของ สติปัฏฐานนะครับ ในโกศลสูตรก็มีนะครับอันนี้คือหมายความว่าพระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรื่อง วิปัสสนาเรื่องสติปัฏฐานนี้ไว้ในสูตรอื่นๆเลยจบอันนี้คือพระไตรปิฎกอะไรนะวิปัสสนาที่มาจากพระไตรปิฎกโดยตรงนะครับขอบคุณครับ
น่าสนใจมากและก็เป็นบทสรุปที่ดีของกรรมฐานนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดฟลอร์แล้วนะครับท่านใดที่ อยากจะ เสริมหรืออยากจะ ถามก็ขอได้เชิญครับ
สมถะ สมถะผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่ง ในพุทธศาสนา แต่ว่าถ้าหากว่าสมถะและวิปัสสนาเนี่ยเมื่อกี้มันจะต้องไปด้วยกันหรือเปล่าที่อาจารย์
ถ้าปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันต้องใช้คู่กันครับ อันนี้คือจุดแยกของเป้าหมายแต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่แยกกันนะไปปฏิบัติกรรมฐานนี่ก็คือไปด้วยกันนั่นแหละก็หมายความว่าต้องเอาจิตเอาใจไปเอาตัวไปแล้วก็สมถะกรรมฐานนี่เป็นพื้นฐานต้องทำให้สงบก่อนสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ยกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วก็ พิจารณาไปเรื่อยแต่ว่าวิปัสสนาเนี่ยเขาจะไม่เน้นลงไปลึกมากส่วนมาก พวกสมถะแล้วจะติดใจ
อืม
อย่างสายพุทโธทั้งหลายนี่นะ
อืม
จะติดใจแล้วก็มันจะลึกลงไปถ้าคนไม่มีปัญญายกต่อจากนั้นเนี่ยมันก็จะไปติดสายสมถะแล้วก็จะลึกลงไปเรื่อยมีความสุขอยู่กับการนั่งสมาธิกับการปลีกวิเวกอะไรไปเรื่อยอย่างนั้นนะครับผม
มันมีคนหนึ่งอาจารย์ที่ว่าพระอาจารย์รัตนวันโนนะที่เราดูในเขาอย่างลึกเรื่องภัยพิบัติเนี่ย เขาบอกองค์ความรู้เขาได้จากพุทธศาสนานะ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็สามารถยังรู้ลึกว่า ต่างๆจะเกิดขึ้นได้ ไอ้อย่างความรู้ตรงนี้มันจะมาจากในญาณในทางพุทธศาสนาหรือเปล่าเพราะว่าสามารถที่จะอย่างรู้เกี่ยวกับพีระมิดว่าจะสามารถห้ามฝนสร้างฝนได้ ถ้าเราได้ศึกษาอาจารย์ก้องภพซึ่งก็เป็นลูกศิษย์เอกของอาจารย์เนี่ยก็จะมันที่ออกรายการว่า ภัยพิบัติต่างๆนี่เขาสามารถอย่างรู้ด้วยการเขาบอกว่าองค์ความรู้เรานี่ได้มาจากไหน ได้จากการหลับตาคือองค์ความรู้ทางพุทธศาสนา ทีนี้คำว่าสมถะของท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเป็นวิปัสสนานะจะอย่างรู้อะไรได้เยอะ
ตามความเห็นผมอันนั้นเป็นอตีตังสญาหรืออนาคตังสญาแบบเล็กๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอานิสงส์ของการปฏิบัติแต่ไม่ใช่วิปัสสนา
แต่ไม่ใช่องค์ความรู้ในทางพุทธศาสนาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นหลังจากที่ปฏิบัติลึกเข้าไปแล้วเนี่ยอันดับแรกคือต้องนิ่งก่อนนะที่ท่านบอกว่าท่านได้เนี่ยชนะปัญญาหกไอ้พวกนี้มันเป็นอานิสงส์ที่เกิดจากทำสมถะที่เกิดจาก ทำจิตให้มันสงบนิ่งลึกๆแล้วก็มันก็อยู่ที่ใครว่าฝึกไปทางไหนอย่างสายหลวงพ่อโอภาสีสายอะไรท่านก็จะเพ่ง กสิณเพ่งอะไรเสร็จแล้วมันก็ ทำให้เกิดรู้เรื่องอะไรคือไฟเกิดอะไรพวกนี้ขึ้นใช่ไหมครับเป็นการสะสมของท่านในเรื่องนั้นๆแต่ว่าก็ยังไม่ใช่วิปัสสนาแล้วก็ยังไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ตรัสรู้หรือว่าบรรลุธรรมเป็นความลึกในระดับสมถะแล้วก็ ทำให้จิตใจสงบแล้วก็อาจจะรู้โน่นรู้นี่ต่อไปอีกมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ชัดเจนนะอันนี้ผมก็เคยศึกษามาเหมือนกันว่าเป็นสมถะมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ที่จะก้าวไปสู่วิปัสสนาอย่างที่อาจารย์เกษมว่าแล้วก็เป็นผลที่ได้จากการสงบจิตสงบแล้วมันเกิดปัญญาพอเกิดปัญญาเนี่ยอาจารย์เนี่ยโรงเรียน สัตยาศัยเนี่ยเขาได้ตรงนี้เขาได้ปัญญาจากสมถะและเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ย
ความสงบ
คิดได้อะไรเนี่ย
ครับความสงบที่มันลดละเลิกโลภโกรธหลงที่มันเกาะกลุ่มอยู่เนี่ยก็จะทำให้ปัญญาสว่างขึ้นมาเสร็จแล้วไอ้แวบตัวนี้แหละมันจะทำให้เห็นโน่นเห็นนี่ต่อไป
ใช่ใช่ แต่มันยังไม่ถึงขั้นบรรลุนะเพราะว่ามันแค่ปัญญาทีนี้มาถึงกระบวนการพวกเราแล้วนะครับคือถามอาจารย์แล้วก็เปิดฟลอร์อาจารย์เกษมตอบด้วยเราเรียนสายพุทธบริหารอาจารย์นี่มันจะไปเชื่อมโยงอย่างไรว่าเราจะไปนำวิปัสสนาเนี่ยไปสู่การบริหารทางการศึกษาได้อย่างไร
ครับ แต่ก็ยังไม่ใช่บรรลุ ยังไม่บรรลุ
ยุรี
ก็ใช้เป็นการฝึกนะคะให้เรา มีสติในการทำงานในการที่จะ บริหารงานกับตัวเราเองแล้วก็กับ ผู้ใต้บังคับบัญชา
ไปซีผมเนี่ย
ฝึก เรื่องของสติ
หลวงพ่อพระครูสุพล วิปัสสนาจะไปเกี่ยวอะไรกับการบริหารการศึกษาครับ
ทำให้เกิด มีสติสำหรับที่จะ เกิดเอาไปใช้ในการศึกษาได้ เพราะว่าเราถ้ามีสมาธิย่อมเกิดสติ
คือได้กับตนเอง
ครับ
และจะได้กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ไหม
ได้
ได้ไง
สอน
สอนต่อไปได้
ครับ
นี้
เกี่ยว ตัววิปัสสนาเนี่ยแล้วก็ เกิดขึ้นนะถ้าคนทำแล้วมันก็สามารถทำให้เรามีสติ สามารถที่จะเป็นคนนิ่งในการที่ แก้ปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทางวิชาการ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในทางบุคลากรเนี่ย มันก็ต้องใช้ ความมีสติสัมปชัญญะในการที่จะคอยกำกับแนวคิดความคิดของตัวเองและสามารถที่จะ ทำให้ เรียกว่าความเคยชินของตัวเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันหายได้ เพราะว่าบางครั้งคนเราเนี่ยเคยความเคยชินคือเราตื่นสายแล้วก็ เวลาไปเนี่ยเขาจะบ่นอะไรต่างเนี่ยแต่ว่าถ้าเรามีสติคอยกำกับอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ดีเนี่ยวิปัสสนาตัวหนึ่งมันสามารถที่จะทำให้เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้
อันนี้วิปัสสนาถ้าพูดถึงพระสงฆ์ก็มีคำตอบแล้วคือพระนิพพาน พูดถึงฝ่ายฆราวาสผมก็จัดแล้วให้เหมาะแก่ฐานะที่จะทำได้คราวนี้ฐานะที่ทำได้คือเนี่ยบริหารการศึกษาโอเคยังเสียงเชิญเลยครับที่จะสรุปตรงนี้
ครับขออนุญาตอย่างนี้พอดีท่านอาจารย์อันนี้ผมได้สรุป ประเด็นเกี่ยวกับบริหารการศึกษาพุทธบริหารการศึกษาไว้ว่าจะมาแมทกันยังไงแล้วก็ มาประมวลเรียกว่าบูรณาการ หรือว่ามาแกงโฮะร่วมกันยังไงผมว่าแยกเป็นสามลักษณะหนึ่งหลักพุทธ พุทธคำว่าพุทธ พุทธมีอะไรบ้างครับพุทธ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหรือจะมองมุมอื่นก็แล้วแต่นะแต่ว่าหลักการมันก็อยู่ประมาณนี้นะ ปริยัตินี่คือพุทธธรรมพุทธปรัชญาอันนี้นี่เพื่อที่จะตอบปัญหาว่ายังไม่ได้เจาะจงว่าวิปัสสนาโดยตรงแต่ว่าพุทธกับการบริหารกับการศึกษาสามประเด็นนี้นะหนึ่งพุทธเนี่ย ถ้าเป็นหลักปริยัติก็คือหลักอะไรครับหลักพุทธธรรมหลักพุทธปรัชญาทั้งหลาย หลักปฏิบัติก็คือหลัก กรรมฐานหลักศีลหลักปฏิบัติต่างๆแล้วก็ปฏิเวท ก็คือหลักการประยุกต์ ปฏิเวทจริงๆก็คือบรรลุแล้วนะแต่ว่าของเรานี่ก็คือเอาหลักธรรมมาประยุกต์ธรรมประยุกต์ทั้งหลายนี่ก็อยู่ในกลุ่มนี้เอามาบูรณาการการใช้ ทีนี้มาบริหารก็จะมองประเด็นไหน ประเด็นแบบ planning organizing leading controlling หรือว่าสรุปว่า co หรือว่าจะมองในมุมอื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องมาแมทกันตรงนี้ เสร็จแล้วก็การศึกษาเนี่ย ก็เป็นกลุ่มไหนถ้าอย่างนี้มันจะชัดแล้วก็เอาประเด็นพวกนี้มาทำเป็นหัวข้อเป็นวิจัยแล้วก็สิ่งที่เราศึกษาก็อยู่ในประเด็นพวกนี้แหละ หนึ่งเราพุทธสองบริหารสามการศึกษา สามประเด็นหลักๆแล้วก็ให้มันมาแมทกันเป็นนวัตกรรมใหม่ออกมาสิ่งที่ยังไม่ได้เจอไม่ค้นยังค้นไม่เจอในโลกนี้ตอบปัญหาได้โดยพุทธบริหารการศึกษาของทั้งโลกเนี่ยมันมีแค่สองประเด็นเรื่องบริหารกับการศึกษาใช่ไหมครับของเรามีมาแบบพุทธเข้ามาเนี่ยคำตอบมันคือตัวนี้